จ้าเอ๋ตัวเอง <laughs> ผมชอบวันนี้ว่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับผมราบีมและในวันนี้คือคอนเทนต์ที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือเครื่องดื่มเป็นมิตรกับลำไส้หรือเครื่องดื่มเป็นมิตรกับโถส้วมนะครับผมก็คือเครื่องดื่มชวนขี้แตกนั่นเอง <laughs> นั่นก็คือในวันนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะมาทำนั่นก็คือเครื่องดื่มโดยที่แรงบันดาลใจที่ผมได้มานั้นก็คือ นมสดสายลุงก็คือเป็นการนำเอานมสดกับ ปีโป้มา mix รวมกันแต่ในวันนี้คือผมคิดว่าเป็นเมนูที่ผมกินเป็นปกติอยู่แล้วนั่นก็คือ เมนูยาคูปีโป้นั่นเองมันเป็นมิตรกับการขับถ่ายซะเหลือเกินนะครับโดยที่ อุปกรณ์แล้วจะมีอะไรก็ไปดูกันได้เลยครับผมไปเลยฟิวนี่แล้วก็นี่ฮะวัตถุดิบที่ผมจะมาทำในวันนี้นั่นก็คือปีโป้จำนวนแล้วแต่ความชอบแล้วก็ยาคูจำนวน4ขวดต่อ1แก้วแล้วแต่คนที่ mix and match รสชาติได้เลยและทีนี้เราจะเอาไปปั่นกันนะจะเป็นอย่างไรก็ไปดูวิธีการทำเลยเฮ้ยอย่าลืมใช้น้ำเชื่อมเลยนะจ๊ะหรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่คน ฟิวมาถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับสิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องมีก็คือ เครื่องปั่นไหนดูดิ โอ้ยใช้งานได้อยู่ใช้งานได้อยู่แล้วก็ น้ำแข็ง แล้วก็น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี้หน่วยเป็นเป๊กนะที่เห็นขุ่นๆนี้ก็คือมีนมสด จากแก้วที่แล้วด้วยอันนี้เรายืมสถานที่เข้ามา อย่างดีเลยพี่จะทำไง <laughs> ขั้นแรกก็คือไง
อยาก
ขั้นแรกก็คือเอาน้ำแข็งใส่แก้วนี้ใช่ไหม เชื่อเอาน้ำแข็งใส่แก้วนี้ให้พอประมาณตามมา ได้ใช่ปะ
ได้แล้ว
นี่ต้องทำไปถามไปด้วยแล้วก็เทลงไปเลยฮะดูวิธีการเทไป โอ้ยสวยงาม
แล้วก็เพิ่มน้ำแข็งอีกครึ่งแก้ว
เพิ่มน้ำแข็งอีกหนึ่งครึ่งแก้วด้วยเหรอ
ครึ่งแก้ว
คือเต็มแก้วหนึ่งแล้วก็ครึ่งแก้วอีกหนึ่งเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เราจะได้กินเยอะๆไง
จะได้กิน <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกันปริมาณน้ำแข็งลองไปทำดูแล้วมาอัดกันเอง นะฮะโอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะ แล้วต่อมาคืออะไร
แล้วก็ปีโป้ใส่น้ำเชื่อม
ใส่น้ำเชื่อมก่อนแล้วก็ใส่ยาคูสิ
เออ
ต่อมาคือ ยาคูที่เราเตรียมไว้นะฮะ เราจะบอกเลยว่าคือยี่ห้อยาคูเพราะว่าลองยี่ห้ออื่นไม่ถูกปากแล้วแต่คนเลยอันนี้ก็แล้วแต่คนอีกแล้วสำหรับผมคือผมไม่ถูกปากใส่น้ำเชื่อมลงไปแล้วครับเมื่อกี้ ไม่ได้ <laughs> มัวแต่พูดเรื่องอื่นอยู่ไม่ได้บอกคนดูว่าใส่ลงไปแล้วตามด้วย ยาคูอีก4ใส่ลงไป
มืดไหมอะยัง
1อันแล้วก็แก้วที่2ไป
ขวดที่สองสิ
คนที่2คนที่2คนที่3โอ้โหขี้แตก <laughs> ดู mix and match กันอย่างนี้ แต่เป็นปกติเมนูนี้เป็นเมนูที่ผมทำกินแบบนานๆทีอยู่แล้วนะเวลาเหงาเงาเปล่าเปลี่ยว เออว่ะคิดถูกแล้วที่ใส่แก้วครึ่งเพราะว่าสำหรับ4ขวดเนี่ยแก้วครึ่งกำลังดีเลยนี่คือน้ำแข็งกำลังดีแล้วก็ได้เวลาปั่นแล้วฮะ ฝาปั่นฮะ มันมืดอีกแล้ว ได้เวลาใส่ฝาปั่นอีกแล้ว มาฮะ แล้วก็ ไม่ห้ามนะ
ไม่ห้ามกำลังดูไฟ
กำลังดูไปว่านั้นมาบัตรเลยนะ
ปั่นใหญ่เนี้ย
บัตรนี้คือแล้วแต่ความละเอียดของคนชอบกินนะฮะ ไปฮะ พี่ว่าละเอียดยัง
ถ้าละเอียดแล้วใส่ปีโป้
ไม่ละเอียดทีไป
ชิมดูว่าหวานได้หรือยัง
แล้วแต่คนจะชิมดูหรือไม่ชิมดูฮะดูปริมาณดูกล้องเข้ามาดูไหม คือสำหรับใครชอบละเอียดแบบไหนก็ปั่นตามนั้นเลยและขั้นตอนต่อมาคือใส่ปีโป้ แป๊บนึงรวบปีโป้มาใส่ก่อน โอ้ยเละเทะเหลือเกินมาส่วนปีโป้เนี่ยมันเป็นคำถามเลยว่าทำไมถึงใส่ก่อนแป๊บนึงยังไม่ละเอียดในความคิดผมไปอีก มาใส่ปีโป้อีกรอบโดยที่ใครอะไรคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ใส่ปีโป้หรือว่าอะไรพร้อมๆกันไปเลยเพราะอะไรฮะรู้ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เดี๋ยวมันเละไง
เดี๋ยวมันเละก็คือถ้าใส่ไปก่อนเดี๋ยวมันจะเละกลายเป็นผุยผงเหมือนกันคือเราจะไม่เห็นความเป็นสีสันของปีโป้เลยหรือว่าใครอยากจะลองใส่ก่อนนี่ก็แล้วแต่คนเลยปีโป้เนี่ยใส่ตามขนาดก็ได้ว่าแล้วแต่ความชอบเลยว่าใส่เยอะใส่น้อยแต่อย่างน้อยคือควรจะมีประมาณ4อันถึง5อันในความคิดผมนะ ส่วนสีเนี่ยมีผลต่อรสชาติมากเลยพี่เวียชิบหายแล้ว แกไม่ออกอ่ะ <laughs> แกไม่ออกอ่ะทำไงเดีย
เอามีดเจาะไง
มีมีดเราได้ทำการปอกปีโป้เรียบร้อยแล้วก็คือเซลงไปเลย เมื่อกี้ต่อที่รสชาติของสีปีโป้ยังว่าทำไม ก็คือสีปีโป้เนี่ยมีส่วนทำให้รสชาติเปลี่ยนด้วยนะแล้วแต่คนชอบว่าสีอะไรส่วนตัวผมชอบสีขาวผมซึ่งแน่นอนผมก็รู้ว่าหลายๆคนชอบสีขาว แล้วก็ถามว่าทำไมผมใส่สีขาวน้อยจังเพราะว่าที่ผมซื้อมามันมีสีขาวแค่นั้นแหละมันเรนดอมให้แค่นั้นในเวลาปั่นกันแล้ว <laughs> มุกปั่นนี้เล่นอยู่10 รอบอันนี้ต้องกดแบบประมาณนิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียว ได้ไม่ได้
นี่ฮะ เห็นป่ะ
ได้หรือยังได้แล้วแหละพอ
ได้แล้วเนี่ยเห็นนี่ไหม เห็นป่ะเป็นสีนี้แล้ว ต่อมาใส่ถ้วยใส่แก้ว ตับตับตุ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 บตับดู ความ น่ากินนี้สิ นี่ฮะ ดีแล้วก็นี่มีการ tie-in ไม่อยากดี tie-in ไม่ได้นี่แหละฮะดูสภาพสีเป็นอย่างนี้ นี่ฮะเราจะมาลองกินกันดูก่อน จะมาลองกินกันดูก่อน ใส่นี่ไง นี่ฮะเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดู <laughs> ขี้เตก โอเคครับสำหรับวันนี้คือผมต้องรีบไปแล้วขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับผมหวังว่าใครที่เอาไปทำไปกินก็ขอว่าจะถูกรสชาติกันนะครับผมสวัสดีผมราบีมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย